สงสัยกันใช่ไหมคะว่า CONSOL จะช่วยคุมต้นทุนได้ยังไง จะเหมือนโปรแกรมบัญชีทั่วไปหรือเปล่า CONSOL ไม่ใช่โปรแกรมบัญชี แต่เราคือโปรแกรมสำหรับการควบคุมต้นทุนในงานรับเหมาก่อสร้างโดยตรง เพียงแค่คุณมีงบประมาณโครงการก็คุมงบได้ง่ายๆ ผ่าน CONSOL แล้ว โดยโปรแกรมจะมีระบบการคำนวณต้นทุน และเทียบงบประมาณให้ก่อนการตัดสินใจสั่งซื้อ ทำให้เห็นงบคงเหลือได้ทันที ไม่เหมือนโปรแกรมบัญชีแน่นอนค่ะ เพราะ CONSOL มีระบบการเปิดเอกสาร พี อาร์ พี โอ ที่สามารถให้ทีมงานทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเข้าใช้งานโปรแกรมได้ จัดเก็บเอกสารให้อยู่ในระบบออนไลน์ จะเรียกดูข้อมูล หรือตรวจสอบก็ทำได้ง่าย และเรายังมีสรุปรายงานที่สามารถเรียกดูได้ตามความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นสรุปงบคงเหลือแยกโครงการ การดูวันครบกำหนดจ่ายวัสดุเครดิต หรือแม้แต่การเรียกดูข้อมูลวัสดุที่มีการสั่งซื้อไป และที่สำคัญการที่เราจะทราบได้ว่า CONSOL เหมือนหรือแตกต่างจากโปรแกรมบัญชีทั่วไปยังไง คงจะเป็นคุณเท่านั้นที่จะต้องมาทดลองใช้งาน และตัดสินใจด้วยตนเอง